สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็มาพบกับเรื่องสั้น โรงเรียนตาย ตอนที่ 1 โรงเรียนในฝัน ฉันได้กลับมาที่โรงเรียนบ้านเขาเขียวนี้ถึงสองวันติดติดกัน ทั้งที่สาบานกับตัวเองไว้มั่นเหมาะแล้วว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว เพราะว่าฉันไม่อยากเห็นภาพอันน่าเศร้าเหล่านี้ แต่เพราะหัวใจมันเกี่ยวพันเหมือนถูกผูกไว้กับขวดโหลใต้ต้นข่อย และรายชื่อในสมุดที่ยังไม่มีใครเปิดอ่าน วันนี้ฉันจึงนำช่อดอกไม้สดจากท้ายรถมาวางไว้หน้าศาลไม้เก่าๆ ใต้เงาครึ้ม ขณะนั่งอยู่ตรงนั้นฉันตัดสินใจเปิดสมุดเก่าคร่ำครึที่เขียนปกไว้ว่า ทะเบียนเด็กหาย ครูตาย บ้าน วัด โรงเรียน โดนยุบอีกครั้ง ในหน้าสุดท้ายของสมุด มีลายมือเขียนไว้ด้วยดินสอแค่หนึ่งประโยคว่า ถ้าเราได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนนี้ เราอาจจะรอด ฉันอ่านประโยคนั้นซ้ำไปซ้ำมา นานหลายนาที เงาลุงภารโรงคงไม่ปรากฏตัวให้เห็นในวันนี้ ถึงฉันจะหวั่นกลัวเพียงใด ฉันก็พร้อมจะพูดกับแกโดยไม่พรั่นพรึง บ้านพักหลังเล็กของแกที่อยู่ถัดจากโรงเรียนนั้นเงียบสนิท รั้วประตูบ้านปิดแน่น กิ่งไม้ยื่นลงปกคลุมเหมือนได้ถูกปิดตายไว้นานแล้ว ฉันเดินไปดูไม่มีรอยเท้า ไม่มีรองเท้า และจู่ๆฉันก็ไม่แน่ใจว่าฉันเคยคุยกับแกจริงหรือเปล่าเมื่อวาน ก่อนจะกลับในวันนั้น ฉันหันไปมองอาคารเรียนอีกครั้ง หน้าต่างที่ปิดไปนานหลายปี สะท้อนแสงแดดบ่ายเหมือนน้ำตาในดวงตาของเด็กๆ ภาพกระดานดำยังมีรอยชอล์กเขียนคำว่า ความหวัง แต่ตัวสะกดผิด เหลือเพียงความพัง ฉันขับรถออกจากที่นั่นช้าๆ ผ่านถนนดินที่มีหลุมโคลนปะปน ป้ายโรงเรียนบ้านเขาเขียวยังตั้งตระหง่านแม้เอียงไปเล็กน้อย ใต้เงาต้นไม้ริมทาง เด็กกลุ่มหนึ่งวิ่งเล่นกันเงียบๆ โดยไม่มีเสียงหัวเราะ ฉันมองกระจกหลังอีกครั้ง พบเด็กเหล่านั้นไม่มีเงา ฉันจำได้ดีทีเดียว ในวันเมื่อวานนั้น แสงแดดบ่ายฤดูแล้งตกกระทบป้ายไม้ซีดจางที่เขียนด้วยลายมือบรรจง โรงเรียนบ้านเขาเขียว สีฟ้าอ่อนที่เคยชวนฝัน ลอกล่อนราวกับน้ำใจที่เหือดเหือดแห้งไปพร้อมบึงหน้าหมู่บ้าน ฉันจอดรถไว้ใต้ต้นกระโดนเก่ากลางลานรกร้างที่เคยเป็นสนามเด็กเล่น หญ้าแห้งสีน้ำตาลปกคลุมผืนดินราวกับซากเสื่อที่ไม่มีใครปูใช้อีกต่อไป เสียงลมพัดผ่านซากชิงช้าเหวี่ยงไปมาดังแอดแอด คล้ายเสียงร้องไห้แผ่วๆจากอดีต ฉันเปิดประตูรถก้าวลงมาเหยียบดินที่แตกระแหง กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นอับจากอาคารไม้ที่ปล่อยให้แดดเผาฝนสาดซัดและรากเถาวัลย์ตายปกคลุม ที่นี่คือที่ที่ฉันเคยใฝ่ฝันจะมาสอน ที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตรับราชการ ฉันพูดกับตัวเองเบาๆ ราวกับเสียงจะปลุกวิญญาณในผนังห้องเรียน จำได้ว่าเมื่อนานมาแล้ว ฉันเพิ่งเรียนจบครูวิ่งวุ่นสมัครงานในเมือง แต่ในใจก็ยังห่วงใยโรงเรียนเล็กๆบนดอย หรือหมู่บ้านกลางป่าที่มีเด็กๆรอครูมาสอนเงียบๆ ที่นี่ คือหนึ่งในนั้น โรงเรียนบ้านเขาเขียว ฉันเคยได้ยินชื่อเสียงของมันจากรุ่นพี่คนหนึ่ง ชุมชนบ้านเขาเขียวแม้จะห่างไกล แต่เด็กขยัน ผู้ปกครองให้ความร่วมมือ ครูที่นั่นทำการเกษตรไปด้วย สอนหนังสือไปด้วย เป็นความงดงามแบบบ้านๆ ที่ยังมีความหวัง ถ้ามีโอกาสก็ควรจะไปสอนสักครั้งนะ แต่ความหวังของฉันก็หายไปกับกาลเวลาซึ่งมันผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเกษียณอายุราชการแล้ว วันนี้ฉันก็ยังไม่ลืมโรงเรียนบ้านเขาเขียว ประตูห้องเรียนบานหนึ่งเปิดอ้า ฉันเดินเข้าไป โต๊ะครูผุพัง ผนังห้องมีเศษกระดาษ สื่อการสอนแหว่งวิ่น หลุดจากเทปกาว รูปเด็กการ์ตูนวาดด้วยสีเทียนยังยิ้มอยู่บนกระดานดำ แต่รอยยิ้มก็เหมือนจะละลายไปกับหยดน้ำตาของฉันซะแล้ว เสียงคนเดินบนเศษใบไม้ทำให้ฉันหันไป ขอโทษครับ มาจากไหนครับครู อ๋อ มาจากต่างจังหวัดครับ ฉันเป็นครูเกษียณแล้ว แต่ครั้งหนึ่งเคยอยากย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านเขาเขียวนี่ครับ ชายชราผิวคล้ำในเสื้อผ้ามอมแมม ยืนถือถังน้ำเก่าๆ เขายิ้มอย่างแห้งแล้ง ดวงตาสะท้อนแสงแดดราวกับมีเงาน้ำอยู่ในนั้น ลุงชื่อสมพงษ์เคยเป็นภารโรงที่นี่ครับ ตัดหญ้าตักน้ำล้างห้องน้ำให้เด็กๆ แกหัวเราะเบาๆ แล้วมองออกไปทางสระด้านหน้าโรงเรียน แต่ตอนนี้ในสระไม่เหลืออะไรแล้ว น้ำก็ไม่มี คนก็ย้ายไปหมด เหลือแต่โรงเรียนเก่ากับคนแก่ๆ ฉันก้มหน้า หัวใจเหมือนโดนบีบ แล้วเด็กๆไปไหนกันหมด ลุงแกเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนตอบด้วยเสียงแผ่ว ไปหางานในเมืองมั่ง ย้ายตามพ่อแม่มั่ง บางคนไปไม่รอด บางคนไม่ทันได้โตเลยครับ ฉันกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หยดหนึ่งไหลลงอาบแก้ม กระพริบตามองแผ่นกระดานที่เขียนไว้ว่า เราจะกลับมาปลูกฝันให้เด็กบ้านเขาเขียว นั่นก็คงจะเป็นลายมือของครูคนก่อน ครูยังอยากย้ายมาสอนอยู่ไหมครับ ลุงภารโรงถาม ฉันพยักหน้าช้าๆ อยาก แต่ฉันจะอายุมากแล้ว และแม้มันจะไม่มีเด็กให้สอนแล้วก็ตาม แกยิ้มเศร้าๆ บางทีแค่มีคนจำได้ว่าที่นี่เคยมีโรงเรียนมาก่อน ก็ดีพอแล้วครับ ฉันเดินออกมาช้าๆ เงยหน้ามองป้ายซีดจางอีกครั้ง ก่อนจะยกมือไหว้ โรงเรียนร้าง ไหว้ความฝันที่ไม่ทันเบ่งบาน และไหว้หัวใจครูที่ยังอยู่แม้ไร้ห้องเรียน ฉันออกมายืนเงียบอยู่ใต้ร่มกระโดน สายตายังมองไปทางสระที่เหลือเพียงตอหญ้าแห้งๆ กับขวดพลาสติกที่ลมพัดมาค้างไว้ตรงชายตลิ่ง ฉันหันมามองลุง น้ำเสียงยังสั่น แล้วทำไมโรงเรียนถึงถูกยุบ ลุงภารโรงหายใจยาว มันไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนเด็กลดลง หรือเด็กย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอื่นอย่างเดียวหรอกครับครู มันมีหลายเรื่องหลายอย่างปะปนกัน เขานั่งลงบนขอนไม้ลูบหัวเข่าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเก่า ตอนนั้นน้ำในสระเริ่มแห้ง แต่ไม่มีใครมาฟื้น ไม่มีใครขุด ไม่มีนโยบายอะไรสักอย่างที่จะช่วยคนทำกิน ชาวบ้านไม่มีน้ำก็ทำนาไม่ได้ ทำสวนไม่ได้ จะให้ลูกไปโรงเรียนก็ไม่มีเงิน ไม่มีค่ารถ ทุกอย่างมันวุ่นวายกันไปหมด แกเงยหน้าขึ้นมา มองฉันด้วยแววตาเปล่าเปลี่ยว แล้วข้างในโรงเรียนเองก็ ครูเก่าโดนย้ายบ้าง ลาออกมั่ง ผู้บริหารก็เปลี่ยนหน้าทุกปี ไม่มีใครสานต่ออะไรจริงจัง บางคนมาอยู่แค่ให้ครบวาระ บางคนไม่เข้าใจชุมชน จะสอนอะไรก็ไม่ได้ดูว่าเด็กที่นี่ คนที่นี่ขาดอะไร ต้องการอะไร เคยมีเด็กคนหนึ่งพูดกับครูว่า ผมอยากเรียนวิธีขุดบ่อน้ำ แต่ครูสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแค่ในกระดาษ ครูฟังแล้วไม่พูดอะไรเลย แค่บอกให้เด็กหุบปาก ฉันกำมือแน่น น้ำตาไหลอีกรอบอย่างห้ามไม่อยู่ มันเจ็บนะลุง ที่ความฝันของเด็กกลายเป็นเศษกระดาษในแฟ้มรายงาน ลุงพยักหน้าเบาๆ แล้ววันหนึ่ง โรงเรียนที่เคยมีเด็กวิ่งเล่นกลายเป็นสถานที่เรียนจบ ป้ายสุดท้ายโดนลมตีล้ม ไม่มีใครซ่อม แกเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดต่อ แล้วมีข่าวว่าสระจะถูกถมทำสนามกอล์ฟวิ่งออกกำลังกาย สร้างสนามกอล์ฟ ลุงไม่รู้ว่าคนคิดเขาคิดยังไง แต่ที่แน่ๆ ลุงยังนั่งรออยู่ที่นี่ รอวันที่จะมีเสียงเด็กกลับมาอีกครั้ง แม้จะไม่มีวันนั้นจริงๆ ก็ตาม ก็เป็นอันว่าจบในตอนที่หนึ่งนะครับ โปรดติดตามในตอนที่สองในเร็วๆนี้นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ